คุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมเวลาพูดถึงคนรวยระดับโลก ชื่อที่โผล่มามักมีเชื้อสายยิวซ่อนอยู่เสมอ พวกเขามีประชากรแค่ 1 ใน 500 ของโลก แต่มีอิทธิพลกับโลกการเงิน เทคโนโลยี และวิทยาศาสตร์ ราวกับว่าเป็นเจ้าของทั้งระบบ มันเกิดจากอะไร โชคชะตา พรสวรรค์หรือเปล่า หรือมีบางอย่างที่เขารู้ แต่เรายังไม่เคยถูกสอนกันแน่ สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Kai Idea Podcast ในคลิปนี้ผมจะพาคุณไปล้วงแนวคิดลึกๆ ที่ชาวยิวปลูกฝังให้กันตั้งแต่เด็ก ความคิดที่ทำให้พวกเขาไม่แค่หาเงินได้เยอะ แต่สร้างระบบให้เงินทำงานแทนพวกเขาอีกด้วย ถ้าคุณอยากเข้าใจรากฐานความคิดของคนรวยที่สุดในโลก ห้ามพลาดสิ่งที่ผมกำลังจะเปิดเผยต่อจากนี้คำตอบที่ทำให้ชาวยิวร่ำรวย อาจไม่ใช่โชค แต่คือแนวคิดที่แตกต่างจากพวกเราตั้งแต่เกิด ข้อที่ 1 เงินไม่ใช่เป้าหมาย แต่มาจากการสร้างคุณค่า ในวัฒนธรรมยิว พ่อแม่สอนลูกตั้งแต่เด็กว่า อย่าไล่ตามเงิน ให้ไล่ตามปัญหาของผู้คน แล้วแก้มันให้ได้ เพราะเมื่อคุณแก้ปัญหาได้ เงินจะวิ่งเข้ามาเอง ไม่ใช่แค่ คิดจะขายของ แต่คิดให้ลึกกว่านั้นว่า ของชิ้นนี้ทำให้ชีวิตคนอื่นดีขึ้นอย่างไร คนรวยชาวยิว อย่างแลร์รี่เพจผู้ร่วมก่อตั้ง Google มีแนวคิดแบบยิว ก็คือไม่ไล่ตามเงิน แต่ไล่ตามการแก้ปัญหาให้คนจำนวนมาก ลารีเป็นลูกของนักวิชาการยิว และเติบโตท่ามกลางการเน้นการคิดแบบเป็นระบบ Google ไม่ได้เริ่มจากธุรกิจ แต่อยากจัดระเบียบข้อมูลของทั้งโลก ให้คนเข้าถึงง่าย เขาเชื่อว่า อย่าเริ่มจากการหากำไร แต่ให้เริ่มจากการทำให้โลกดีขึ้น ข้อที่ 2 ความรู้คือทรัพย์สินเดียวที่ไม่มีใครแย่งไปได้ ชาวยิวยกย่องหนังสือมากกว่าสิ่งของใด ๆ ในบ้าน ลูกชาวยิวนั่งอ่านหนังสือพระคัมภีร์ตั้งแต่ 3 ขวบ และเรียนคณิตศาสตร์ขั้นสูงก่อนวัยอันควรด้วยซ้ำ พวกเขาเชื่อว่า ความรู้คือทรัพย์สินเพียงหนึ่งเดียว ที่ไม่สามารถถูกยึดจากสงครามหรือรัฐบาลไปได้ ยกตัวอย่าง มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ผู้ก่อตั้ง Facebook มีแนวคิดแบบยิว คือเรียนรู้ตลอดชีวิต บวกกับกล้าตั้งคำถามกับความจริงที่มีอยู่ มาร์คเติบโตในครอบครัวชาวยิว และได้รับการปลูกฝังให้ตั้งคำถาม มากกว่าจดจำคำตอบ เขาไม่กลัวที่จะเปลี่ยนวิธีสื่อสารของทั้งโลกด้วยโซเชียลมีเดีย แม้จะขัดแย้งกับระบบเดิมก็ตาม และเขาก็ชอบอ่านหนังสือมากๆ พร้อมกับมีเป้าหมายอ่านหนึ่งเล่มต่อสัปดาห์ เพราะเชื่อว่าความรู้เปลี่ยนโลกได้ ข้อที่ 3 สอนลูกให้ถามมากกว่าจำ ในโต๊ะอาหารของชาวยิว พ่อแม่จะไม่พูดว่าห้ามถาม แต่จะถามลูกว่า วันนี้เธอสงสัยอะไร พวกเขาเชื่อว่าการคิดเริ่มต้นจากคำถาม ไม่ใช่คำตอบ เด็กยิวถูกฝึกให้คิดอย่างนักวิทยาศาสตร์ ตั้งแต่ยังอ่านหนังสือไม่คล่อง ยกตัวอย่างเช่นเชอริล แซนเบิร์ก อดีตครูของ Facebook ผู้เขียนหนังสือ Lean In แนวคิดแบบยิวของเขาคือ ให้คุณค่ากับการศึกษา และการสร้างผลกระทบต่อสังคม เธอเติบโตในครอบครัวชาวยิว ที่เน้นการเรียนรู้แบบไม่หยุดนิ่ง เธอเป็นหนึ่งในผู้หญิงชั้นนำในวงการเทคโนโลยี และสนับสนุนการเสริมพลังให้ผู้หญิงในที่ทำงาน แนวคิด Lean In คือการลงมือทำ ไม่รอให้พร้อม คล้ายกับหลักคิดแบบยิวที่ว่า ลงมือทำไปก่อน แล้วไปเรียนรู้ระหว่างทาง ข้อที่ 4 พวกเขาไม่อายที่จะพูดเรื่องเงิน ต่างจากบางวัฒนธรรม ที่มองว่าพูดเรื่องเงินแล้ว ดูเป็นคนโลภ ชาวยิวสอนลูกว่า เงินคือเครื่องมือในการสร้างอิสรภาพ และส่งต่อคุณค่าให้กับผู้อื่น พวกเขาสอนการลงทุน การบริหารความเสี่ยง และการต่อรองตั้งแต่ยังเด็ก เพราะเขารู้ว่าความมั่นคงในชีวิตเริ่มจากการเข้าใจเรื่องเงิน จอร์จ โซรอส นักลงทุนระดับโลก มีแนวคิดแบบยิว คือความรู้ คือพลัง บวกกับรู้จักจัดการความเสี่ยง เขาเติบโตจากครอบครัวชาวยิวในยุโรปที่ผ่านสงครามโลก ความเข้าใจเชิงลึกในเศรษฐศาสตร์และจิตวิทยาตลาดทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักลงทุนที่มีอิทธิพลที่สุด เขาใช้ทฤษฎีสะท้อนกลับ ซึ่งเป็นแนวคิดแบบวิพากษ์ critical thinking ซึ่งชาวยิวสอนกันมาตั้งแต่เด็ก ข้อที่ 5 เขาคิดเป็นระบบไม่ใช่แค่เก่งเดี่ยว ธุรกิจของชาวยิวหลายแห่งเริ่มจากเล็กๆ แต่พวกเขาไม่ได้คิดแค่ขายของ พวกเขาคิดว่าจะสร้างระบบยังไง ให้เติบโตได้โดยไม่ต้องทำเองตลอดชีวิต เช่น บริหารเงินยังไง ให้ทำงานแทนเรา จ้างคนยังไง ให้คิดเหมือนเจ้าของ และวางโครงสร้างอย่างไร ให้สืบทอดถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้ ไมเคิล บลูมเบิร์ก เจ้าของ Bloomberg LP และอดีตนายกเทศมนตรี นิวยอร์ก แนวคิดแบบยิวของเขาคือ สร้างระบบไม่ใช่แค่หาเงิน เขาไม่ได้ร่ำรวยจากการขายของ แต่สร้างระบบข้อมูลทางการเงิน ให้คนทั้งโลกใช้ มีแนวคิดแบบคิดให้ลึกกว่าคู่แข่ง และสร้างสิ่งที่มีมูลค่าในระยะยาว ชาวยิวอาจไม่ได้เกิดมาโชคดี แต่เขาคิดต่างตั้งแต่ยังเด็ก เขาไม่สอนให้ลูกวิ่งแข่งกับคนอื่น แต่สอนให้สร้างสนามแข่งใหม่ของตัวเอง และนั่นคือเหตุผลที่เขารวยกว่า ไม่ใช่เพราะมีเงินเยอะกว่า แต่เพราะเขาเข้าใจโลกการเงินมากกว่าคนทั้งโลก และข่าวดีคือ คุณก็เริ่มฝึกแนวคิดนี้ได้ตั้งแต่วันนี้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราตั้งใจคัดสรรมาให้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากครับ